สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้เนี่ยผมอยากจะพาทุกคนนะครับมาดูเรื่องราวของโปรแกรมเมอร์ท่านหนึ่งนะครับซึ่งเรื่องราวของเขาเนี่ยน่าจะทำให้หลายๆคนเนี่ยว้าวเลยนะครับแล้วก็สงสัยเลยนะครับว่าเขาทำได้ยังไงนะฮะซึ่งโปรแกรมเมอร์ท่านนี้นะครับอ่าเขาเป็นผู้พิการทางสายตานะครับผมก็คืออ่าตาบอดตั้งแต่เกิดเลยนะครับแต่ว่าเขาก็ได้ทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ที่บริษัท Amazon นะครับที่เรารู้จักกันดีนะฮะซึ่งแค่ตรงนี้นะครับผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเริ่มสนใจและสงสัยแล้วว่าเออเขาทำได้ยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพามาดูเรื่องราวของ Michael Fosano นะครับผมโปรแกรมเมอร์ตาบอดที่ทำงานที่ Amazon นะครับว่าเขามีวิธีการทำงานยังไงนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม Aptitude Podcast Michael Fosano นะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยมี mental map of the structure of the code นะครับก็คือเป็นผังของโครงสร้างในการเขียนโค้ดเนี่ยที่ดีนะครับมันจึงทำให้เขาเนี่ยสามารถช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานในการทำงานต่างๆได้นั่นเองนะครับผมเขาบอกว่าเขาชอบที่จะช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมนะครับเวลาที่เพื่อนร่วมทีมเนี่ยติดปัญหาอะไรนะครับเขาก็ยินดีที่จะช่วยเหลือนะครับเขาไม่มีอีโก้นะครับตัวเขาเองไม่มีอีโก้คือไม่มีเลยนะครับสำหรับโฟเซโนนะฮะมันเป็นความพึงพอใจอย่างหนึ่งที่แบบเขาอยากจะช่วยเหลือนะครับในการที่เขาเนี่ยทำงานอยู่ที่ Amazon นะครับซึ่งโฟซานโนเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยยังต้องการที่จะพิสูจน์อะไรอีกหลายๆอย่างเลยในชีวิตนะครับซึ่งในตอนที่เขาให้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับเขาอายุ ยี่สิบหก ปีนะนะครับตอนนี้ผมคิดว่าเวลาผ่านมาอ่าตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับตอนนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็อายุ ยี่สิบเก้า นะครับย่างๆ สามสิบ แล้วประมาณนี้นะครับซึ่ง Fosano เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาตาบอดมาตั้งแต่เกิดเลยนะครับเพราะว่ามันมีผลมาจากอ่าเขาเรียกว่า Norrie disease นะครับหรือว่าโรค Norrie นั่นเองนะครับผมเป็นเกี่ยวกับภาวะทางพันธุกรรมนะครับผมแล้วก็ชีวิตช่วงวัยเด็กของเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าอ่าเขามีชีวิตวัยเด็กที่ค่อนข้างปกตินะครับถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะตาบอดก็ตามนะครับเพราะว่าครอบครัวของเขาเนี่ยนะครับพยายามจะบอกนะครับแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยแน่ใจว่าเออถึงแม้เขาจะมองไม่เห็นนะครับแต่ว่าเขาก็สามารถที่จะทำนะครับสิ่งต่างๆได้เหมือนกับคนที่มองเห็นนะครับเขาเลยมี mindset ที่ เออจริงๆแล้วเขาก็ทำอะไรทุกอย่างตามที่เหมือนคนปกติทำได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเขาจำได้เลยนะครับ ตอนที่เขาโทรไปหาแม่เขานะฮะ แล้วเขาบอกว่าผมได้งานแล้วแม่นะครับ ซึ่งณตอนนั้นเลยนะครับ คุณแม่นะครับของฟอร์ซาโนเขาก็ร้องไห้ออกมาเลยตอนที่คุยโทรศัพท์กันอยู่นะครับ คุณแม่ร้องไห้เพราะว่าดีใจนะครับว่าลูกชายเนี่ยได้งานทำแล้วนั่นเองนะครับฟอร์ซาโนเนี่ยนอกจากที่เขามองไม่เห็นนะครับ เขาก็ยังมีปัญหาเรื่องของการสูญเสียการได้ยินด้วยนะครับ ตั้งแต่เขาเริ่มอายุได้ประมาณเพียง ห้า ขวบเท่านั้นนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยใช้เป็นประสาทหูเทียมนะครับ เป็นเครื่องช่วยเหลือให้เขาเนี่ยได้ยินนั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อช่วงที่เขาเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นเนี่ยนะครับ เขาก็เริ่มสนใจเกมที่มันจะเป็นเสียงนะฮะ ก็คือเขาจะใช้เกมคอมพิวเตอร์ที่ใช้เสียงในการสอนอ่าเขียนโปรแกรมนั่นเองนะครับผม แล้วก็เขาเนี่ยใช้เวลาศึกษานะครับการเขียนโปรแกรมจากเกมตรงนั้นแหละนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยบิงแฮมตันนะฮะ แล้วก็เขาเนี่ยจบปริญญาตรีนะครับในสาขาวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ หรือว่า Computer Science นะฮะ ซึ่งหลังจากที่เขาเรียนจบเนี่ยนะครับฟอร์ซาโนเขาบอกว่าเขาอยากจะเป็นวิศวกรซอฟต์แวร์ที่ Amazon นะครับ ตัวเขาเองเนี่ยก็เลยไปลองสัมภาษณ์งานดู ซึ่งพอเขาไปสัมภาษณ์งานเนี่ยนะครับเขาก็บอกกับคนสัมภาษณ์ว่าเออผมเนี่ยตาบอดนะ แต่ว่าผมจะให้ดูนะครับ ก็คือเขาเนี่ยสร้างความประทับใจให้กับคนสัมภาษณ์ก็คือเขาเอาโค้ดที่เขาเขียนในแล็ปท็อปของเขาเนี่ยให้ดูนั่นเองนะครับผม ซึ่งหลังจากสัมภาษณ์เสร็จนะครับเขาก็ได้งานนะครับ เขาเลยโทรศัพท์นะครับไปหาแม่นะครับ ซึ่งคุณแม่ก็ร้องไห้ออกมาเลยด้วยความดีใจนะครับ เพราะว่าลูกชายเนี่ยได้งานแล้วนั่นเองนะครับผม ซึ่งในการทำงานที่ Amazon นะครับโฟซาโนบอกว่าหน้าที่ของเขาก็คือเขาเนี่ยจะต้องเขียนโค้ดนะครับ หรือว่าทำในส่วนของการที่จะช่วยให้ผู้พิการนะครับ สามารถที่จะเข้าถึงแล้วก็ใช้งานตัวเว็บ Amazon เนี่ยได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็เวลาที่เขาไปทำงานนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเออเขาไปทำงานยังไงนะครับ ก็คือเขาจะมีน้องหมานะครับ ชื่อว่าเดลต้านะครับ ซึ่งน้องหมาเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตเขาเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นตัวช่วยนะครับที่จะทำให้เขาเนี่ยไปในที่ต่างๆได้นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับก็มีเพื่อนร่วมงานนะครับที่เขามาให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับ ก็คือมาบอกว่าเออในการทำงานเนี่ยโฟซาโนเขาทำงานยังไงนะครับ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมยังไงนะฮะ ก็มีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งครับ ชื่อว่าอีริกวางนะครับ ซึ่งอีริกวางเนี่ยก็เป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ Amazon เหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าโฟซาโนเนี่ยนะครับอ่านแล้วก็เขียนโค้ดเนี่ยได้ไวกว่าเขาอีกนะนะครับ เหมือนกับว่าเขามีแบบพลังวิเศษอะนะครับที่แบบจะหาจุดที่มันผิดพลาดในโค้ดได้แบบได้ไวกว่าเขาอีกนะครับ
I sometimes even forget he is blind.
ก็ตามที่ผมพูดไปตอนต้นนะครับ ก็คือ Fosano เนี่ยเขาบอกว่าเขามีอ่า mental map ของโครงสร้างในการเขียนโค้ดเนี่ยที่ดีนะครับ มันจึงช่วยให้เขาเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานได้นั่นเองนะครับผม ตัว Fosano เนี่ยเขาบอกว่าเขารู้สึกโชคดีมากนะครับที่ได้มาทำงานที่ Amazon นะครับ เพราะว่ามันรู้สึกเหมือนกับเขาเนี่ยสามารถใช้ชีวิตที่ปกติได้เหมือนกับคนอื่นๆนะครับผม แล้วก็ทำอะไรที่เขาอยากทำได้เหมือนคนอื่นๆนะครับ คือเขาบอกว่าเขาจะไม่ปล่อยนะครับให้อ่าความมืดบอดของตัวเขาเองเนี่ยปิดกั้นหรือว่ารั้งความสามารถที่แท้จริงของเขา เพราะว่าเขาพยายามที่จะ อ่าพยายามเพิ่มขีดจำกัดให้กับตัวเองนะครับผม ซึ่งในการทำงานเนี่ยนะครับโฟซาโนบอกว่าเขาก็จะมีแล็ปท็อปหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมหรือว่าซอฟต์แวร์อีกหนึ่งตัวที่จะช่วยให้เขาเนี่ยสามารถทำงานได้นั่นเอง ก็คือซอฟต์แวร์ตัวเนี้ยมันจะชื่อว่า Screen Reader นะครับ เป็นซอฟต์แวร์ที่เอาไว้อ่านข้อความหรือว่าอ่านโค้ดนั่นเองนะครับ เพราะว่าเขาก็จะมีตัวช่วยใช่ไหมครับ เป็นเครื่องช่วยฟัง เพราะว่าที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือเขาสูญเสียการได้ยินด้วยนะครับ ดังนั้นเลยจำเป็นที่จะต้องมีเครื่องมือตัวนี้ช่วยนะครับผม ก็คือมันเนี่ยจะทำการแปลนะครับโค้ดแล้วก็เป็นเสียงนะครับ ให้เขาเนี่ยสามารถทำงานได้นั่นเองนะครับผม
I'm using a standard laptop computer, and I have a piece of software called a screen reader installed.
ซึ่งตรงนี้แหละเขาก็บอกว่ามันเป็นตัวช่วยที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เขาเนี่ยรู้ว่าเออเขาเขียนอะไรลงไปบ้างนะครับผม
When I first started, the speed was like this.
Import java dot util dot map.
Gradually over the years, I've been able to build up to faster and faster speeds, something more like this.
ฟอร์ซาโนเนี่ยก็ให้แรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้พิการทางสายตาเหมือนเขานะเขาก็บอกว่าอาจจะมีบางคนเนี่ยนะครับที่ตาบอดเหมือนเขานะฮะแล้วก็สงสัยว่าตัวเขาเองเนี่ยจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับแล้วก็อยากจะรู้ว่าตัวเขาเองเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับซึ่งตัวเขาเองก็บอกกับตัวเองนะครับว่าเขาเนี่ยสามารถทำได้ทุกอย่างเท่าที่เขาเนี่ยจะทำได้แล้วก็พร้อมเป็นแบบอย่างแล้วก็บอกให้โลกรู้นั่นเองนะครับผมโอเคครับทุกคนนี่ก็คือจะเป็นเรื่องราวนะครับของโปรแกรมเมอร์ตาบอดนะครับไมเคิล ฟอร์ซาโนนะครับผมก็คิดว่าเรื่องราวของเขาเนี่ยจะเป็น แรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะนะครับซึ่งผมอยากจะบอกว่าเราทุกคนเนี่ยนะครับมีครบ สามสิบสอง นะครับผมเลยอยากจะบอกว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับก็สามารถทำได้ทุกอย่างที่เราต้องการนะครับต่อให้ ตอนเนี้ยเราอาจจะยังไม่เก่งหรือว่าอะไรนะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยฝึกฝนสม่ำเสมอนะฮะเราก็ต้องมีความพยายามอดทนมุ่งมั่นนะครับเพื่อที่จะศึกษาเรื่องต่างๆที่เราอยากจะเก่งนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ครับก็หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นข้อคิดต่อให้เราเนี่ยจะมาจาก คนไม่รู้เรื่องอะไรก็ตามนะครับเราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้นั่นเองนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ครับหากชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอต่อไปนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการ support ช่องปฏิภาณเพ็งเภานะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องได้แล้วนะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ support และก็รับชมวิดีโอเสมอมานะครับ ยังไงผมก็จะผลิตเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปให้ทุกคนเนี่ยได้ศึกษากันนะครับผมแล้วเจอกันครับ